ลูกค้าทำธุรกิจขายรถแทรคเตอร์ ทั้งขายสดและจัดไฟแนนซ์เอง บริษัทมีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มและธุรกิจเฉพาะใช่ไหมคะ และควรบริหารภาษีอย่างไรดีคะ ขายบ้านให้นิติผู้ขายซื้อมามากกว่า 5 ปี ผู้ขายเป็นต่างชาติ ต้องเสียภาษีอะไรบ้างคะ ขอใบแทนใบกำกับภาษี ต้องแจ้งความก่อนไปขอจากผู้ขายไหมคะ ลูกค้าทำธุรกิจขายรถแทรคเตอร์ ทั้งขายสดและจัดไฟแนนซ์เอง บริษัทมีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มและธุรกิจเฉพาะใช่ไหมคะ และควรบริหารภาษีอย่างไรดีคะ นะครับ ขายรถแทรคเตอร์นะครับ ขายรถแทรคเตอร์นี่ก็จะเป็นเรื่องของ ธุรกิจในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้ปกตินะครับ แต่ถ้าคุณจัดไฟแนนซ์เนี่ย คุณก็ต้องติดอีกเงื่อนไขหนึ่ง เพราะไฟแนนซ์เนี่ยรายได้หลักก็จะมาจากรายรับดอกเบี้ยนะครับ คุณก็ต้องมีหน้าที่เสีย พอขายแทรคเตอร์ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการขายนะครับ สังหาริมทรัพย์ก็จะมี VAT นะครับ ส่วนพอคุณจัดไฟแนนซ์คุณจะได้รายได้ดอกเบี้ยเข้ามา อันนี้คุณก็ต้องไปจดภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับ แล้วดอกเบี้ยที่ได้รับมาแต่ละเดือนที่ไม่ใช่มูลค่ารถแทรคเตอร์นะครับ ดอกเบี้ยที่ได้รับมาเนี่ยที่คุณจัดไฟแนนซ์เนี่ยคุณก็ไปเสียภาษีธุรกิจเฉพาะร้อยละ 3.3 นะด้วยแบบพท40 ทุกๆเดือนเหมือนกันนะครับ ก็รวมแล้วคุณต้องเสียทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มและธุรกิจเฉพาะ ถามว่าควรบริหารภาษีอย่างไรดีคะ ความจริงแล้วถ้าผมแนะนำเนี่ยควรจะแยกนิติบุคคลกันดีกว่า นะครับนะส่วนมากแล้วเขาก็จะแยกนะอย่างคุณเห็นบริษัทใหญ่ๆไหมล่ะจริงๆเราเดินตามบริษัทใหญ่ได้เลยนะไม่ต้องคิดเยอะคุณเห็นโตโยต้าไหมโตโยต้าเนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่ขายจำหน่ายโตโยต้า พอเขาจะจัดลิสซิ่งเขาก็โอนย้ายไปที่บริษัทโตโยต้าลิสซิ่ง นะครับเวลาการทำบัญชีหรือการวางแผนภาษีมันจะง่ายกว่านะครับลองแนะนำลูกค้าแบบนี้นะครับ ขายบ้านให้นิติ ผู้ขายซื้อมามากกว่า 5 ปี ผู้ขายเป็นต่างชาติ ต้องเสียภาษีอะไรบ้างคะก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติก็แสดงว่าคุณได้มาโดยไม่ได้มุ่งค้าหากำไรเพราะคุณอยู่มาเกิน 5 ปีแล้ว นะครับคุณก็เสียภาษีที่กรมที่ดินนะแล้วก็จบเลยเป็น Final Tax ได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณนำมารวมคำนวณแล้วเนี่ยลองมาคำนวณเล่นๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าไอ้ภาษีที่ถูกหักไว้ที่กรมที่ดินเนี่ย มันมากกว่าภาษีที่ต้องชำระคุณก็มายื่นอีกครั้งนึงที่ตอนสิ้นปีเพื่อจะขอคืนภาษีที่ถูกหักไว้นะครับลองดูนะต้องลองคำนวณดูก่อน ขอใบแทนใบกำกับภาษี ต้องแจ้งความก่อนไปขอจากผู้ขายไหมคะ อ้างอิงเอกสารสรรพากร ขอใบแทนใบกำกับภาษีไม่ต้องไปแจ้งความนะครับนะคุณก็ไปขอ กับผู้ประกอบการที่ออกใบกำกับภาษีให้เราเนี่ยนะครับว่าใบกำกับภาษีเดิมเกิดการสูญหายนะครับเกิดชำรุดหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็แค่แจ้งไปที่ผู้ประกอบการนะครับก็สามารถขอได้เลยนะครับไม่ต้องไปแจ้งความนะแต่ถ้าอยากจะไปแจ้งความเพื่อให้มัน ชัดเจนขึ้นก็ไปนะครับนะถ้าออฟฟิศคุณอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจก็แล้วแต่คุณนะครับแต่จริงๆแล้วก็ตามกฎหมายไม่ต้องไปออกใบแจ้งความอะไรทั้งสิ้นนะครับ